มื้อนี้สิพาพี่น้องเฮ็ดยาโดบเด้อจ้ะสิเฮ็ดยาโดบ สูตรดั้งเดิม นั่นก็คือ กระเทียมดอง <laughs> กระเทียมโทนพี่น้อง นี่กำลังสิทำความสะอาดเมื่อเช้านี้เก็บกับลูกชายได้ ประมาณจักสองกิโลนี่ละประมาณสิเฮ็ดกระเทียมดองแล้วจ้ะตอนนี้ก็กำลังทำความสะอาดออกฝนตกแล้วจ้ะนี่ปอแปะปอแปะอยู่มื้อนี่ฝนดีให้บ่ได้ไปเก็บเห็ดเด้อมื้อนี้
We are cleaning here some garlic, garlic from our own garden, and wife and sons, they pick these up just few hours ago and have maybe two, little bit more, two kilo, and wife's thinking she going to uh, uh, make some pickled, pickled garlic. I don't know the recipe, recipe, but sure she, she knows.
มีอันใส่ water boiling and sugar and suala
And salt.
salt
Just boiling,
sulata kaikki
boiling water and add some sugar
and salt.
and some salt. But she said she not use anything, some vinegar, not use vinegar at all. But when do this soup or recipe, then must to remember this have to preserve, and some bot bottles or some jars must to keep inside refreezer, not, not keep long time in the room temperature.
กระเทียม
Oh, blood not. <laughs> Ow, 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 ow.
เอา เทียมโทนมาแต่พี่น้องมันกระเทียม garlic
Garlic, when you speak Finnish language, it's valkosipuli.
Valkosipuli. And as everybody knows, garlic have also some medical effects when use the uh, when you eating or use some garlic weekly, it makes your blood pressure low. And of course, garlic tastes very good too.
อืม มันเป็นกระเทียมโทนนะ Yksi yksi pää yksi head one head this garlic. Ei perheelle ei ei ole family yksi one already. Sitten on เอามาล้างแล้วจ้ะทำความสะอาด cleaning cleaning valmis จากนั้นเฮาก็นำกระเทียมใส่ขวดโหลแล้วจ้ะพี่น้อง ใส่ขวดโหล ใส่ให้เต็มเลย ใส่กระเทียม เอาแค่ห้ามเต็มเด้อจ้ะเพราะว่าเวลาเราใส่น้ำเดี๋ยวกระเทียมมันก็สิลอยขึ้นมา เนี่ยได้สองกระเทียมได้สองกระปุก นี่ได้สองกระปุก เดี๋ยวเรามาเบิ่งน้ำต้มเฮานี่จ้ะนี่เฮาต้มน้ำแล้วเฮาก็ให้มันเย็นเด้อจ้ะ not กู้ not ต้มให้มันเย็นทิ้งไว้ น้ำเกลือ น้ำตาล สูตรนี้ดองแล้วเก็บไว้ได้นานเป็นปีๆหลังจากนั้นเราก็เติมน้ำลงไปเลย น้ำเชื่อมของเราน้ำดอง อย่าลืมว่าต้องต้มแล้วก็ทิ้งไว้จนว่าเย็นเด้อจ้ะบ่แม่นน้ำที่ว่าต้มร้อนเด้อใส่ให้เต็มป๋องเลย นั่นจ้ะ มันก็สิลอยขึ้นมาเห็นบ่ นะ เฮาก็สิได้แล้ว กระเทียมดอง สูตรพิเศษ เนี่ยจ้ะจากนั้นเฮาก็เติมลงให้เต็มนะเกกอกัสบดไอติ นักเกก เนี่ยจ้ะเฮาก็ใส่ให้หมดเลย นะ ฉันก็สิเทลงไปเลย จ้ะ เสร็จแล้วเฮาก็สิได้ เนี่ยจ้ะ ว่ากระเทียมดองสูตรเด็ดจังซี่เลย แล้วจากนั้นเฮาก็ปิดฝาให้แน่นนะจ๊ะพี่น้องปิดฝาให้แน่น เพราะว่ามันเย็นแล้วจ้ะนี่ ส่วนนี่เพราะว่านั้นเฮาก็จากนั้นเฮานำไปเก็บไว้ในตู้เย็นนะจ๊ะเฮานำเก็บไว้ในตู้เย็นเก็บไว้ โอ้ยได้ได้กินนานจ้ะเนี่ยไปสองปุกพอดี อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Isaan Finland นำเด้อค่ะเด้อ See you soon.